วันนี้นะฮะผมกับน้องลามานะฮะจะมาเปิดเลขห้องแบกท่านผู้ดูหนึ่งวันท่านผู้ดูเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะฮะ
แวะมาส่งกำลังใจให้น้องแม็กสวัสดีค่ะ
ยังไม่ทันจะเดินไปไหนเลยแม่งตายละเกมนี้กูจะรอดไหมเนี่ย
ถูกแล้ว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ใครมันยิงลามาวะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการมันก่อนนะ
เฮ้ยใครมันยิง ใครมันยิง ไอ้นี่เหรอ
แกลงไปคุยกับลากมะม่วง
ปุ๊บแล้วก็ลบยี่สิบ
พี่ละมาก็ไลฟ์พี่แบงก์ก็ไลฟ์ไม่รู้จะดูใคร แบ่งครึ่งได้ไหมเรามีมีดอิโต้ไหมแบบหั่นโทรศัพท์หักครึ่ง
พี่เล่นกับลูกลิงหรอครับ
เอาละใครมันว่าผมเป็นลูกลิงวะท่านใครมันไปเม้นใน
ดู
stream ลามาวะอย่าให้เจอนะอย่าให้ได้เจอตัวนะมันเหมือนตรงไหนไหนฮะท่านผู้ดูไหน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 มันเหมือนตรงไหนมันเหมือนตรงไหน
ใครมันเมนวะ
สวัสดีครับ ไปไหนอ่ะพ่ออยู่นี่นะครับร่วง
เฮ้ย
ใครมันลาดผมว่าคุณดูคอมเมนต์มาดิ
ตรงนี้เจ็บแล้วอ่ะน้องชาย
ตรงไหนวะ
แมปแม่งอย่างกว้างตรงนี้เจ็บแล้วนะครับน้องชายตรงเนี้ยคือตรงไหนตรงนี้เท่ากับตรงไหนนะครับทุกคน
เท้าขึ้นนอกนอกนอก
เฮ้ยแล้วใครไปจำดำดินอยู่นะพี่แบงค์ดูดิ
เอาแล้วใครไปอยู่ข้างใต้
แล้วมันลงไปทำไมใต้แมปแปลว่ามึงไปดำดินหาไส้เดือนไหนเนาะ
เอาเอาโปว้าว
โป โอ้ไม่อยู่อยากมาแล้ว stream อยู่อ่ะ
เรามาเจ็บมากเรามา
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ลงไปคุยกับรากมะม่วงอีกหนึ่ง
โปโป
คนดู คนดูโป
ไอเมนคูณโปโปน่าจะโปทำไมน่าจะเล่นโปทำไมล่ะเดี๋ยว จี เอ็ม ก็แบนหรอกแล้วมาเล่นกันตีเนี่ยมันโดนแบนรู้ไหมโดนแบนกันหมดเนี่ยแล้วเขามาเล่นทำไมเล่นโปเนี่ยนะเขามาทำไมแล้วก็ไปอยู่ดำดินนะใครจะสู้ได้แล้วเขาจะเขาจะสู้เองได้ยังไงฮะยังเป็นดำดินมาขี้โกงเข้าใจไหม
ยิงก็ไม่ได
โปเนี่ย
้
ไหมเนี่ย บอกกันอยู่แล้ว
ทำอะไรก็ไม่ได้
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยไอ้ปลาดุกภูเขานี่แม่งก็ยิงเจาะไอ้วอลกูจังเลย
เอาเอาโปตายแล้วพี่แบงค์โปโดนแบนแล้วเวลาโปโดนแบนแล้วมันชูไม่ได้นะ
ใช่ไหมอุ้ยจะยิงหาพระแสงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยผมชุบผมชุบไม่ได้อะ
อุ้ย อุ้ยฉันฉันตายฉันตาย
โอ้ไม่ได้เออ
คนในแมปก็มีตั้งเยอะตั้งแยะพวกมึงจะยิงกูคนเดียวเลยไม่ไงวะ
ชุบทันอยู่แล้ว
ท่านผู้ดูครับผมตาย
เม็ด
ไม่เชื่อหรอไม่รู้
แม่งโดนลุมยิงจนตายอ่ะ
ทันสิเราอยู่ใกล้ๆนายนะห่างแค่เพียงเอื้อมมือเนี่ย
เอ้ย
พามาน้องรักเร็วๆ
ทางเอาเพียงเอื้อมมือ
สุดที่รักผมสุดที่รักผมสุดที่รักผม
ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่าวะข้างหลังมาหลังมา ไม่นะเออ
พวกมึงไม่ไปลุมยิงคนอื่นบ้างไม่ต้องรักผมขนาดนั้นก็ได้นะฮะทุกคน
มา แอบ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 ได้ครับได้ครับ
โอ้ ไอ้บอไม่ติด
โอ้ยไอ้กบภูเขานี่ก็บ่นจังเลย
ไม่มีเหรียญนะไม่งั้นชุบแล้ว
เพื่อนหมดแล้ว
พี่แบ๊กพี่ทิ้งของ
ไม่ได้ทิ้งครับผมไม่ได้ทิ้งคุณครับละมาแต่จังหวะเนี้ยใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูไม่อยู่แล้วกูไปละ
พี่แบงค์เนี่ยมันมาหาผมแล้วสวย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งนะ
มาดีกว่าไอ้หน้าไอ้ไอ้ปลาดุกภูเขา